สวัสดีครับ ผมชื่อเดียววันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านข้าวผัดซีฟู้ดกันนี่เองวู้ฮู้โอเค ก่อนที่เราจะไปในร้านอาหารเราต้องไปเที่ยวภูเขากันก่อนนะครับ โอเคครับเขาบอกว่าร้านอาหารนะเปิด 10โมงครับยังไม่เปิดนี่แค่9โมงครับ10โมงนะครับเปิด 10โมง
ร้านอาหารซีฟู้ดเปิดแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งข้างในห้องแอร์กันเลย โอเคครับ เรามาถึงเจ้าของร้านกันแล้วนะพี่ครับ ผมขอสั่งข้าวผัดพี่โตหนึ่งครับโอ้โหพี่สวยจังเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ข้าวผัดหน้าบ้านเสร็จแล้วค่ะ
นี่คือข้าวผัดหน้าบ้านค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาชิมข้าวผัดกันเลย กินเลยนะครับ
ค่ะ
งำงำงำ อร่อย ข้าวผัดนอกบ้านอร่อยมากข้าวผัดหน้าบ้าน
ตื่นได้แล้ว
โอ้นี่มันได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนี่นะ